คืองง เป็นงงตอนนี้คือ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำ trick เล็กๆน้อยๆนะคะ ในการสัมภาษณ์ให้มันผ่านฉลุยนั่นเอง เราจะมีทั้งหมด 5 trick นะคะ trick แรกเลยก็คือการที่เราจะต้องไปสำรวจคณะอาจารย์หรือว่าอาจารย์ที่มาสัมภาษณ์เรานั่นเองอะทำไมต้องสำรวจ เพราะว่าการที่เราได้เห็นหน้าอาจารย์ก่อนเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกไม่ตื่นเต้นไงทุกคน พอเวลาเราได้เห็นหน้าอาจารย์ก่อนนะว่า เอ้ย อาจารย์คนนี้เป็นรองประธานของภาคนี้ อาจารย์คนนี้เป็นอาจารย์ที่ปรึกษานี่นาอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราไม่รู้สึกตื่นเต้นและไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไป อย่างที่สองนะคะ ก็คือการให้เราเตรียมคำถามสัมภาษณ์ไว้นั่นเอง เตรียมคำถามสัมภาษณ์เพื่ออะไรอะทุกคนบางคนอาจจะไม่ได้ชอบการสัมภาษณ์ เอ๊ะไม่ใช่สิ ทุกคนอาจจะไม่ได้ชอบการที่ต้องเตรียมตัวก่อนอะไรอย่างนี้ แต่การที่เราได้เตรียมตัวก่อนเนี่ย มันดีอย่างหนึ่งทุกคน พอเราได้ตอบคำถามอะหรืออาจารย์ถามเรามาเงี้ย เราจะตอบตรงประเด็นมากขึ้นทุกคน งงปะอย่างเช่น อาจารย์ถามมาว่าหนูเคยทำอะไรมาบ้าง แต่ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัว เราจะนึกไม่ออกเลยทุกคน มันจะแบบไม่ทันได้นึกอะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเตรียมตัวก่อนยังไงล่ะ อย่างที่3เลยนะคะ ก็คือเราจะต้องซ้อมสัมภาษณ์ทุกคน ซ้อมสัมภาษณ์กับกระจกกับตัวเอง หรือว่าการที่เราคุยกับเพื่อน สัมภาษณ์กับ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าใครไม่กล้าหน่อยเราก็แนะนำเป็นเพื่อนหรือคนรู้จัก ให้เขาได้ลองสัมภาษณ์กับเราดูเนาะ เราจะได้ไม่รู้สึกกดดัน และก็ไม่รู้สึกกังวลจนเกินไปนะทุกคน และอย่างที่4นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำเลยก็คือการที่เราหาข้อมูลเบื้องต้น เกี่ยวกับคณะสาขาและมหาวิทยาลัยนั้นๆทุกคน คำถามส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำถามที่ไม่ได้ถามเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยหรอก แต่คำถามส่วนใหญ่ที่เราโดนหรือว่าบางคนโดนอาจจะเป็นคำถามที่ คณะนี้จบมาทำอะไร คณะนี้ส่วนใหญ่ทำอะไร งงไหมประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ที่เราเรียนเนี่ย รู้ไหมว่าคร่าวๆเนี่ยเรียนอะไรบ้าง นั่นแหละทุกคน เราก็เลยต้องเตรียมข้อมูลเบื้องต้นไว้นั่นเอง และอย่างสุดท้ายนะคะ อย่างที่5เลยก็คือ เมื่ออาจารย์ถามว่า มีอะไรอยากจะถามอาจารย์ไหมครับ เราอยากจะแนะนำนะคะ ให้ทุกคนถามเกี่ยวกับสาขาที่เราเรียนนั่นแหละ งงไหมยกตัวอย่างเช่นจากที่เราได้ติวออกมาจากคณะวิทยาศาสตร์สาขาพฤกษศาสตร์นะทุกคนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนาะ พอเขาถามเรามาปุ๊บ เราก็จะถามเขาเกี่ยวกับสาขาที่เราเรียนก็คือพฤกษศาสตร์ พฤกษศาสตร์ก็คืออะไรทุกคน พืชนั่นเอง คำถามเราก็เลยจะต้องเกี่ยวกับพืชอย่างเช่น อาจารย์คะ พืชชนิดนี้เนี่ยไปเจอได้ที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย พอเวลาเราถามตรงกับสายที่เราเรียนจะทำให้เราอะดูสนใจในคณะที่เราเรียนมากขึ้นนะทุกคน เอาละค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับ5 ทีที่เราได้นำเสนอไปนั่นเองทุกคนอะเป็นยังไงทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะคะ เรามีการแนะนำ เราก็ต้องมีข้อห้ามทุกคน ข้อห้ามอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือ ห้ามแถเด็ดขาดนะทุกคน เราห้ามแถนะทุกคนไม่ว่าเราจะไม่รู้ หรืออาจจะรู้แต่ก็ไม่ครอบคลุม ก็จะมี2 way นะคะทุกคน ก็คือรู้แต่รู้ไม่ทั้งหมดนะคะ กับไม่รู้เลยนะคะ การที่เรารู้แต่รู้ไม่ทั้งหมดเนี่ย เราก็ตอบสิ่งที่เรารู้นะคะ แต่ไอ้ที่เราไม่รู้เนี่ย เราก็สามารถบอกอาจารย์เพิ่มเติมได้ว่า ในส่วนของความรู้ตรงนี้นะคะ ตัวหนูเองก็ยังไม่ได้รู้ถึงเบื้องลึกของมันนะคะ เดี๋ยวได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยนี้แล้ว หนูจะไปศึกษาเพิ่มเติมอย่างแน่นอนค่ะ นะ กับกรณีที่2นะคะ ก็คือไม่รู้เลย ถ้าไม่รู้เลยเราก็จะบอก มอชัยมอชัย ถ้าไม่รู้เลยนะคะ เราก็จะตอบประมาณว่า ค่ะอาจารย์พอดีว่าคำถามที่อาจารย์ได้สอบถามหนูมาเนี่ย พอดีว่าหนูก็ยังไม่ได้ไปหาข้อมูลเบื้องต้นอะไรเชิงลึกขนาดนั้นนะคะ แต่เท่าที่ทราบมาว่าก็จะประมาณ นี้เราก็อธิบายไป ในเรื่องของเชิงลึกนะคะ หนูก็ขออนุญาตอาจารย์นะคะ หลังจากที่หนูได้เรียนมหาวิทยาลัยนี้แล้วเนี่ย หนูมั่นใจนะคะว่าหนูจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่จะมาบอกกับคณะอาจารย์ได้อย่างแน่นอนค่ะ แค่นี้เอง ไม่ได้ยากเลย อย่างที่สองเลยนะคะ ก็คือห้ามมองฟ้ามองดินมองอากาศนะทุกคน เอ๊ะทำไมล่ะ เพราะว่าเวลาเมื่อเราไม่ได้ eye contact กับอาจารย์ หรือว่า มองอย่างอื่นเนี่ย มันจะทำให้รู้สึกว่าเราไม่มีความมั่นใจอะทุกคน งงปะ อย่างเช่นอะเราสมมติโดนถามมาว่า หนูเคยทำกิจกรรมอะไรมาบ้างลูก หนูก็เคย ทำพานค่ะ แล้วก็แบบว่าเป็นประธาน ค่ะ เป็นประธานนักเรียน เป็นประธานกีฬาสีอะทุก เป็นประธานกีฬาสีอะค่ะ แปลกไหมทุกคน ถ้าสมมติว่าเราบอกแล้วว่าเราเป็นประธาน แต่เราแบบไม่มีความมั่นใจในตัวเอง หรือว่าไม่มีความกล้าอะไรเงี้ย มันจะดูเหมือนไม่ใช่ความจริงนะทุกคน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะต้อง eye contact ให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ยิ้ม พยายามยิ้ม มองตาไม่ใช่มองจ้องนะทุกคน มองจ้อง <laughs> จ้องก็ไม่ได้ ก็คือมองตาเฉยๆ แล้วก็ยิ้ม ในที่3เลยทุกคน ส่วนใหญ่จะโดนในเด็กซิ่วนะ ก็คือห้ามเผาสถานที่นะทุกคน ห้ามพูดเชิงลบกับ มหาวิทยาลัยที่เรามา หรือว่ามหาวิทยาลัยที่เรากำลังจะไปนะทุกคน มันจะดูไม่ดี ส่วนใหญ่ที่เขาจะถามก็จะถามประมาณว่าอ่ะจะเป็นในเด็กซิ่วเนาะ เราบอกแล้วเนาะ เราบอกไปแล้วเมื่อกี้ ทำไมถึงลาออกมาจากที่เก่า ที่เก่าไม่ดีหรอ อาจารย์สอนไม่ดีหรอ ทำไมถึงออกมา ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ต้องพูด save ทั้งมหาวิทยาลัยต้นสังกัดของเรากับมหาวิทยาลัยที่เรากำลังจะไปนั่นเอง อันที่ 4 เลยนะคะก็คือ ห้ามอารมณ์บูดนะทุกคน ห้ามอารมณ์บูดนี่คือเหมือนจะห้ามกันไม่ได้ แต่เราก็ต้องพยายามห้ามให้ได้ทุกคนอย่างเช่น เรามีสัมภาษณ์ตอนบ่ายกับตอนเย็น แต่ตอนเช้าเนี่ยทะเลาะกับคนในบ้านมาแล้วอารมณ์เราบูดมากเงี้ยพอเวลาอารมณ์เราบูดอะเวลาเราสัมภาษณ์มันทำให้เราอารมณ์เหวี่ยงนะทุกคนเหวี่ยงขึ้นขึ้นลงลงเงี้ย มันจะทำให้รู้สึกว่า ไม่เหมาะกับเวลานั้นกับสถานที่ตรงนั้นในการสัมภาษณ์เนาะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายาม save อารมณ์เราเวลาเราสัมภาษณ์เราก็ต้องพยายามที่จะยิ้มเข้าไว้แล้วก็อารมณ์ดีเข้าไว้นะทุกคน ไม่ว่าจะเจออาจารย์ที่โหดหรือขมึงถึงแค่ไหนขมึงถึงคืออะไรวะ แบบขึมแค่ไหน เราก็ต้องยิ้มสู้เข้าไว้นะทุกคน เพราะว่าอาจารย์ท่านนั้นอ่ะ อาจจะเป็นอาจารย์คนที่ตลกที่สุดในมหาวิทยาลัยแล้วก็ได้นะทุกคนใครจะไปรู้ อย่างที่ 5ทุกคนก็คือการตอบมีหางเสียงนั่นเองอะทำไมต้องมีหางเสียง เพราะว่าการที่เราอายุประมาณเนี้ยทุกคนคิดดูว่าเราอายุเท่านี้ใช่ไหม แต่คนสัมภาษณ์เราอะอายุมากกว่าเรากี่ปี ถ้าเราไม่มีหางเสียงเราจะดูไม่เคารพกับ ทางที่เขาสัมภาษณ์มาทุกคนงงปะถึงจะเป็นรุ่นพี่แค่ปี2ปีเราก็ต้องมีหางเสียงนะทุกคน เราก็ต้องให้ความเคารพเขานิดนึง เคยทำกิจกรรมอะไรมาก่อนไหม ถ้าเราจะตอบเราก็ตอบว่า เคยค่ะ เคยทำอันนี้อันนี้ค่ะ แล้วก็ทำอันนี้ค่ะ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเราตอบไม่มีหางเสียงเราก็จะตอบประมาณแบบ มันก็จะดูเหวี่ยงๆอะทุกคน มันก็จะ ก็เคยทำอันนี้ แล้วก็อันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ แค่นั้น เห็นปะทุกคน พอเราแบบไม่มีหางเสียงมันก็จะดูแบบไม่ค่อยเคารพอะเนาะเอาละค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำและก็ข้อห้ามนะทุกคน EP นี้เนี่ยก็คือรวมทั้งแนะนำกับห้ามมาเลยนะสุดยอด ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ เราอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้รู้ เพราะว่าทุกคนจะได้ไม่ทำผิดพลาดหรือว่า ไม่มีอะไรที่จะต้องแก้ไขนะทุกคนในการสัมภาษณ์ การสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งมันมีครั้งเดียวในชีวิตเรานะทุกคน หรือถ้าใครสัมภาษณ์หลายที่ก็อาจจะมีหลายครั้ง แต่ก็เป็นสัมภาษณ์ครั้งนั้นครั้งเดียวที่เดียวอะทุกคน แล้วก็อยากให้มันดีที่สุดสำหรับทุกคนนะคะ และใครที่กำลังสัมภาษณ์อยู่ ไม่ต้องกังวลนะ อย่าลนใจเย็นๆ ค่อยๆพูด เราไม่ได้รีบร้อนและถึงเวลามีจำกัด เราก็ไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะทุกคน แล้วก็ไม่มีใครมาเบียดตูดเราเนาะ แล้วก็ไม่มีใครมาสัมภาษณ์ห้องเดียวกับเรา หรือว่าถ้ามีคนสัมภาษณ์ห้องเดียวกับเรา เราก็พยายามที่จะหันไปคุยคนข้างๆก็ได้ทุกคน อันนี้ก็คือก่อนสัมภาษณ์นะเราก็อาจจะหันไปคุยกับคนข้างๆเพื่อที่เราจะได้ไม่กดดันและฝั่งเขาเองหรือทางตัวเพื่อนที่มาสัมภาษณ์ด้วยเนี่ยเขาก็ไม่กดดันเหมือนกันเราก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่กำลังสัมภาษณ์หรือว่าที่กำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยในปี66ปี67ปี68 69 30 69 30อ่ะนั่นแหละเรื่อยๆนะทุกคนสู้ๆนะทุกคนเราฝ่าฟันมาขนาดนี้แล้วเราต้องสอบมาทั้งทำผลงานมา ถ้าเรามาตกม้าตายที่สัมภาษณ์เราจะเสียดายมากๆนะทุกคนเพราะฉะนั้นเตรียมสัมภาษณ์ให้ดีๆล่ะบ๊ายบาย